เฮ้ยผมชอบไหมไอ้ตัวนี้คือว่าคือว่าเราทำเอาไปทำคอนเทนต์ได้พี่ท่าเนี่ยเพราะมันไม่หยุดอะมันเต้นไม่หยุดเลย
เฮ้ย
อืม
มาต่อยมาต่อยพี่กูไหมไว้สัตว์ต่อยพี่อะไรต่อยพี่
<laughs>
อะไรอะไรอะไรนี่นี่นี่จิ้มหัวจิ้มไหมจิ้มไหมจิ้มไหมเป็นหาอะไรวะไหนอะไรนี่
อืม
We will be taking off soon.
นี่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 เจอกูเจอกู
Prepare.
เจอวิ่งมาหาเราเลยก็บอกให้วิ่งมาพี่จะไม่เก็บถ้ายิงได้ก็ยิงได้ยิงไม่ได้ก็คือยิงไม่ได้ไงไม่เก็บคิวเดทไม่เก็บไอ้นั่นด้วยไม่เก็บแรงด้วย
ไม่เก็บพี่อะไรเลย
เอา เอา
เออไม่เก็บเหี้ยเลย
พี่เก็บหน่อยเถอะเก็บหน่อยเก็บหน่อยก็ได้เก็บหน่อยขอร้อง
เออ เอาแล้วก็เข้าไปไปยัดก็ตามชื่อมันดิยัดอะเฮ้ยหลังหลังหลังมีหลังมีที่หนึ่งที่หนึ่ง
อะไรไหนอะ
หลังที่หนึ่ง
ฝั่งไหนฝั่งไหน
ใช่ที่หนึ่งนี่ไง
อ๋อมันกำลังลงมา
ล้มลงตรงไหน
หลังเราเนี่ย
มันกำลังลงมา
หลังไหนวะพี่
ไม่ใช่หลัง
มันกำลังมามันกำลังมา
นี่ไง อย่านะเว้ย
ไม่ ชีวิตเดียวนะครับ
รอพี่ด้วยรอพี่ก่อนรอพี่ก่อน
ไป
Help!
มึงจะลากน้องกูแน่ๆเลยกูว่าแล้วไง
พี่หายแฟนกูร่วง
โห
ไม่เล่นมาคอยนานของแท้โดนแล้วข้างในขวาพี่นะพี่เบฟ
มึงลากน้องกู
สวยผมโดนอยู่ผมโดนอยู่
มึงลากน้องกู <laughs> ไหนพี่
เออจบแล้วจบแล้วโหดโหดจัด
พี่เก็บของ เดี๋ยวพี่เก็บของให้
โหดจัดอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอาของไป
เธอไม่ตั้งใจเล่นไงเห็นป้าบอกแล้วมันมีชีวิตเดียวนะเว้ย
อะไรเดี๋ยวพี่เอาชุดไปด้วย <laughs> เดี๋ยวพี่เป็นตัวแทนตัวแทนให้
พี่เอาพี่น้ำกระสุน
อะไรนะ
เขายิงเขาตรงไหนก็ไม่รู้อะเขา
เมื่อกี้หนูหนูเจอคนสวนหนูคนนึงหนูเกือบไม่รอด
กระสุน
เขาหาไม่เจออ่ะอยู่ดีเขาก็ตายเฉยเลย
ให้ตายเถอะ ทำไมพวกพี่อยู่ไกลหนูจังอ่ะ
อ้าวก็มาช่วยโก้ไงโก้รีบวิ่งมาก่อนอ่ะ
อืม
เออคนรีบวิ่ง
ไม่รอพี่เลย
คนรีบก็อย่างเงี้ยแหละพี่ปล่อยไปเถอะไม่ร้ายเอามาให้หนูกินความกลัว
โอ้ยกระตุกชิบหายเลย
เฮ้ยกินความกลัวมันช่างหอม
กินความกว่า
แย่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 เป็นไงวะพี่อยู่ไหนอยู่ไม่เจอแฮะ
เปลี่ยนปืนดีกว่า
กระโดดออกมาแล้วไม่เห็นเจอเลยไปไหนวะไอ้เหี้ยมันไปไหนมันไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยรอยรอยรอยเท้าแล้วเสียงเสียงเท้าเสียงเท้าใกล้ๆมากเสียงเท้าใกล้มากระวังด้วย
มันจะไล่เก็บทีละตัวเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
มันมันจะไล่เก็บทีละตัว
มันอยู่บ้านเดิมหรือเปล่าอยู่บ้านเดิมหรือเปล่า
หน้าอยู่ข้างหน้า
กลิ่นความกลัวกลิ่นความกลัวมันหอมเดี๋ยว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 
ข้างบนข้างบนข้างบนเนี่ย
Watch out!
ข้างบนอีกแล้วเหรอข้างบนที่เดิมเหรอ
ข้างบนที่เดิมใช่ไหม
ไม่รู้ว่ากี่ตัวเดี๋ยวจะเข้าไปคนเดียวนะ
ไม่รู้ วิ่งอยู่ พี่มีคนขับรถมาโอ้ยระวัง
เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนข้างล่างโดน
อุ้ยกระสุนหมดไอ้เหี้ย
ไหนไหน
โอ้กระสุนหมดอ่ะ
อยู่ข้างบนอ่ะมันรีโหลด
มันน้องไปตัวหนึ่งแล้วพี่มันเดี๋ยวตัวนึงเดี๋ยวตัวนึงพี่น้ำลงไปเลยมันดึงกันอยู่
เหรอ โอเค
มันมันมันเล่นบี
ใช่ใช่มันดึงกันอยู่
พี เอส ไม่ใช่เหรอพี่
เธอลงข้างบนเถอะนะ
เนี่ยมันดึงกัน
ข้างบนนั่นเหรอ
ข้างบน
อยู่ฝั่งนู้นเออนั่นแหละ ตีเบสตีเบสตีเบส
ต้นกระโดดลงดิ
อย่าใกล้มันอย่าใกล้มัน มันหามุมยิงพี่อยู่
เจอพี่น้ำมัน
หาไม่เจอด้วยซ้ำว่าคนอยู่ไหนอะประเด็นอะ
พี่น้ำมันอยู่
เอ
เรียบร้อย
Awesome.
อ ไอ้เหี้ยว่าจะตึง
โอ้ โคตรจะตึงโอ้ยพี่
ไม่กระสุนผมมันหมดไง
บน
ไหนวะอยู่ไหนวะ
กระสุนผมหมดอ่ะเมื่อกี้
อยู่ทางซ้ายเธอทางซ้ายหันซ้าย
สวยครับ
หันซ้ายนั่นน่ะเจอปะ
ซ้าย ซ้าย
ซ้ายซ้ายดิ
ซ้ายซ้าย
<laughs> พี่ยิงแล้วพี่ยิงแล้ว
แตกแตก
ใจเย็นลูกพี่
อ๋อพี่หนักอีกแล้ว
เอายังมีอีกเหรอ
Awesome.
อืม
หาไม่เจออะอะไรก็ไม่รู้ อ่าพี่เบย์ก็เล่นน้อยคอยนานอีกแล้ว
อ่าใช่กระสุนพี่หมดไงนั่นมันน็อกไปแล้ว พี่ยิงกดมันไว้อ่ะ
โอ้ยชีวิตเดียวมันไม่พอหนูต้องการสาม
ไม่ทีเดียวพอแล้วพี่ว่า มันฝึกตัวเองด้วยฝึกให้ตัวเองระวังไง
ไม่พอ ไม่พอสำหรับหนู
ปกติเราจะเข้าไปชาร์จอย่างเดียว
เฮ้ย
ด่านด่านด่านปราบเซียน
มันเหงานะเล่นเล่นคนเดียว
ด่านปราบเซียน
ไม่พอ
ไม่ด่านด่านด่านคนกระจอกปราบเซียนเรากระจอกเราปราบเซียน
เย้
<laughs>
จริงหรือเปล่า ไปซื้อของที่ราคาดีกว่า
สามชั้นอ่ะไอ้ตรงดาดฟ้าตรงนั้นอาจจะมีคนมา
เหรอ
ไม่ให้เรายิง ใช่ไม่ให้เรายิง อืมทางนี้จะดีเลย
มันดีหมดแหละพี่เชื่อผม
ตกรถนะบอกให้ถ้าเอาบักกี้ไปอะ
บ้าแล้วไม่ตกรถหรอก ไม่ตก
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงไอแพดกู
โอ้ตรงนี้กล่องเต็มเลย
โอ้โหมันบวกกันเต็มเลยอ่ะมันบวกกันเต็มเลย อุ้ยอย่านะพี่อย่าเชียวนะ
ไม่เห็นมีใครเลยอะ
เขาบวกแล้วเขาก็ไปหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
เขาไม่อยู่หรอกอยู่เดี๋ยวก็ตายโอ้ยพี่ พี่
โคตรเท่
สุดยอด สุดโอ้โหสุดยอด number one โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรง
เฮ้ยควันขึ้นไปหนีหนีหนีเอ้า
เอ้า
โอ้โหพี่